ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
อ่ามื้อนี้เราก็มาอยู่กับพ่อคุ้ยพ่อไก่เนาะครับ
ครับผม
อ่าคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอา
เอา
พี่น้อง
เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
<laughs> วันนี้วันที่ยี่สิบ
เฮ้ยยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบก็ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
ว่ายี่สิบเอ็ดมีนาเด้อ
เมื่อวานนี่ก็ไอ้เขาลงอีไอ้แม่สูงร้อยยี่สิบเจ็ดละ
อืมเอาลง
ไปเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ไปเบิดตูโตแล้วละขอบคุณหลายๆพอนนสาดเด้อ
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ตุ้มมันก็ติดมัดจำแม่ลูกติดมัดจำไปแล้วเด้อ
อืมครับผม
เอาตัวนี้จังรุดมัดจำ
โอ้ตัวนี้ตัวนี้เป็นแม่ลูกเนาะเขาเคยเขาก็เคยลงลงไป
แม่นคลิปที่คลิปที่สามสิบเดี๋ยว
อืม
วันนี่
ครับเขาเคยลงไปแล้วเพิ่นเป็นแม่ลูก
เออเป็นแม่ลูกกันไหม
ครับแต่ว่าเพิ่นขอแบ่งแตะลูกไปเนาะ
แม่แม่
อ่าเพิ่นมาขอแบ่งแตะลูกไปเดี๋ยวแต่แม่เพิ่น
เอายังแต่แม่เพิ่นนี่ละ อันนี้คือรุดมัดจำ
<laughs>
รุดแล้วรุดมาเท่านี่ก็เลยมาเปิดในพี่แมวมีตัวเดียวเด้อเมื่อนี่
อ่า ครับ
เออคลิปนี้ไอ้สามสิบเท่าไหร่วะสามสิบสี่
ครับเป็นอีพีที่สามสิบสี่เนาะมื้อนี้ครับผม
เออสามสิบ สิบสี่ สามสิบสี่ เอา เอากล้วยตัวนี้เด้อ
ครับ
มันทองเด้อสุความสูงมันร้อยสามเจ็ดบวกลบสถานะผสมกับผงเงินเด้อ
ครับ สถานะนี่คือท้องแล้วมันบ่พ่อ
แมนท้องห้าเดือนเด้อกับผงเงินเด้อ
ครับ อืมท้องห้าเดือนกับพ่อหงเงินเป็นควาย
บ่มีบ่มีหลอดมีแต่ไอใบมันเป็นผสมโต
ครับ อืมเพิ่นเป็นควายโค้มโตมาเนาะ
แมนแมนแมนโอ้โอ้น่ะจังสิตัว
อ่าควายโค้มโตมาพี่น้อง
ปล่อยบ่คล้องเลี้ยงถือใบก็ยังว่าเอ้า
ครับ ส่วนส่วนสูงเพิ่นหลายปานใดพ่อบัดนี้
เออหงเงินหงเงินนี่พอพันหงเงินเด้อ
ครับ ครับ
พอเพิ่นแบบพญาหง
อืมพ่อพ่อของหอยหงเงินนี่เป็นพญาหงส์โอ้เพิ่นห่วงกินหญ้ายามมื้อแลงพี่น้อง
เฮ้ยมันดู
<laughs> มันความอ่างไงพี่น้อง
ข้างหลาย
เอาส่วนสูงเพิ่นเนี่ยพ่อ
ร้อยสามสิบบวกลบ
สูงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบเนาะอ่าตอนนี้คือท้องแล้วห้าเดือนเนาะพ่อ
แมนแมนแมน ห้าเดือนล้านเปอร์เซ็นต์
ป้าพี่น้องเบิ่งความอ่างพี่น้องเป็นลูกที่ไหนพ่อบัดนี้
ในลูกที่สามกาทอง
โอ้ลูกที่สามในท้องเนาะ
แมน
อ่าตอนที่เขาถ่ายคลิปตอนนั้นเป็นลูกสาวเนาะ
เป็นลูกสาว
อ่าเป็นลูกสาวลูกเพิ่นเลยพี่น้องเพิ่นเอาแบ่งไปแล้วเพิ่นขอแบ่งไปแล้ว
แบ่งไปเรียบร้อยแล้วเด้อ
ครับก็เลยเหลือแต่แม่เพิ่นเนาะ
แมน
เอาบานนี้ก็เลยเอามาเปิดราคาแม่เพิ่นใหม่เนาะพ่อเนาะ
แมนบาทที่เปิดที่เปิดราคาเด้อขายลูกกับเคาะไข่แน่
ครับเบิ่ง ครับ ครับผมพี่น้องเบิ่งการกินยาพี่น้องอ้าโถ เนี่ย <laughs> อุ้ยเบิ่งความอ่างความใหญ่พี่น้อง
เว้ยเล่มกินสางกิน เออเบิ่งรถ
เนี่ยใหญ่บ่ใหญ่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อเนี่ยเนี่ย เบิ่งก้มกินหญ้าพี่น้อง
เอา โอ้ย คุณ
เนี่ยเง่าพี่น้องอ่างเง่าใหญ่ อ่า
โอ้ ตันมือเอ้า
เนี่ยพี่น้องผู้ใดที่อยากเอาไปกินน่องเนาะไปเลี้ยงเป็นมือใหม่อ่ากำลังพัฒนาอ่าท้องแล้วได้ห้าเดือนพี่น้อง
ห้าเดือนกว่า เมื่อนี้วันที่ยี่สิบได้ห้าเดือนกว่าแล้วได้พี่น้องเด้อ
ครับห้าเดือนกว่าเอาเบิ่งหน้าตาได้พ่อเบิ่งหน้าตานะครับ
เอามามามา
อ่าเบิ่งหน้าตาจักหน่อยครับผม
มาเดี๋ยวเดี๋ยวอยากครับต้น
ว่าจังกินว่าจังกินอู้ปากใหญ่แห้งพี่น้องเบิ่ง
อ่าตกรถกินยา
ฮะ ตาเต้
ตากระแทกแก้มเจ้ากระจำเอ้า
ม <laughs> เนี่ยพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ควายไทยนี่มาชัดเลยพี่น้องเด้อ
เดี๋ยว พี่น้องเบิ่งน้ำกันก่อน
เนี่ยครับผมเบิ่งอ่องข้อพี่น้องสองอ่องกีบเล็บกีบเท้าใหญ่พี่น้องเบิ่ง
อ่ะ อ่ะอ่ะยืนยืนดี แมน
อ่าพี่น้องมากีบเล็บกีบเท้าครับผมนี่เป็นกีบเล็บกะลาใหญ่เลยเนาะพ่อเนาะถุงขานี่
เรียบกะลา ผู้ใดมักสายผู้ใดมักสายอ่างเอ้า
เนี่ยพี่น้องแข้งขานี่มีกำไลหน้าหลังเลยพี่น้องเด้อกำไลหน้าหลังครบ
มา
แต่ว่าอ่างใหญ่แห้งแน่นอนพี่น้องเบิ่ง
เอา
ครับโอ้ยพี่น้องเบิ่ง อ่า ครับพูดนะ
สีได้บ่พวกหมู่บ้านนี่สีบ่ดีได้พี่น้องมันครึม
<laughs> อ่าเมื่อวานนี้อากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะพ่อเนาะเฮาก็ถ่าย
แม่นหมู่บ้านนี่บ่บ่งามเลยสีสันบ่ได้
อ่าถ่ายถ่ายแบบครึ้มๆมาละพี่น้องถ่ายครึ้มฟ้าครึ้มฝน
แม่นสีสันบ่ได้ นะ
อ่าเอาบานนี้พ่อเปิดแบงค์พี่น้องไว้หลายปานใดครับสำหรับแม่นี่เนาะ
เอากล้วยแม่นี่เด้อ
ครับ
ความสูงไปร้อยสามเจ็ดบวกลบสถานะผสมผสมโตเด้อ
ครับโค้มโตเนาะอ่าครับ
ผมโตกับพอหงเงินเด้อ
พ่อหงเงิน
ได้อันได้หาเดือนกว่าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เปิดราคาไว้เจ็ดสิบเก้าคะแนนเด้อ
อืมเปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
แมนแมน
อ่า นี่คือรับประกันทองแน่นอนพี่น้องผู้ใดที่กำลังมองหาครับผม
รับประกัน รับประกันฮอดการกินยาพ่อ
<laughs> เนี่ยพี่น้องเบิ้งนะครับเนี่ย เลี่ยมเป็นโอ้เบิ้งคนสาวขึ้นมากินพี่น้องอ่า
กินยาดี
ครับอ่างไงอ่า
อ่างไง อ่ะ
นี่คือว่าอ่างไงแน่นอน
เอาแต่ละมันใกล้คำแล้ว
ครับนี่ก็คือเขาจากทายคำเนี่ยจักหน่อย
เรียกตัวเดียว แมน
อ่าข้าเอาคุ้ยเขาควักอยู่
เอออีพ่ออีพ่อยังก่อยซื้อเหล้าสู้ไอ้นอศาสตร์พันใน
ครับ
เพิ่นว่าเดี๋ยวไปหาเลือกหาย่ามกันเด้อเพราะยังไง
ครับเพิ่นบอกแล้วพ่อวันพุธครับผมวันพุธจัดส่งครับ
เออ แมนแมนเอาเขาโทรมาหาโตสิเออเอา
อ่าวันพุธ ครับแม่นวันพุธจัดส่งเด้อ
วันพุธกับพุธ
ครับ
เพราะว่าวันอังคารส่วนมากก็เจ้ากับบ่รับกล้วยกัน
เนี่ย <laughs> ครับผมเอาพี่น้องเบิ้งครับเบิ้ง
อืมเอา
ครับหางเพิ่นบ่ได้ขาดเด้อพี่น้องเด้อนี่หางบ่ขาดเด้อครับแต่ว่าขนเพิ่นโลนซื่อๆพี่น้องนี่
อ่าค่อยหางเพิ่นขาดซื้อเพิ่นค่อยหางขาด
นี่ ครับ เนี่ย หางครับนี่ค่อย เนี่ยค่อยหางบ่ขาดหางยังอยู่ครบพี่น้องแต่ว่าขนนี่โลนซื่อๆแต่ว่าหางนี่ยาว
แมน ค่อยหางขาดก็คือขนล่ะเพิ่นค่อยหาง
ครับเนี่ยนี่แต่ว่าหางนี่ยาวดีพี่น้อง
อ่า เงาเงยพอแท้
อ่าแต่ว่า ไอ้หมู่นี่ของแนวเพิ่นโป่งออกมาใหม่ได้เนาะพ่อเนาะ
แมน
อ่าว่าแต่อย่าขาดพี่น้องว่าแต่หางอย่าขาด
ขันขาดนี่มันขาดขึ้นกุดดุดคือหางสุโขขาด
นะ อ่าแม่นแต่ขาดแล้วมันสิเบิ่งบ่งามพี่น้องมันสิเป็นกุดๆดอกมันเหลียวเบิ่งครับผม
แม่น อ่ะเอาแต่เด้อพี่น้องเด้อ
เอาพ่อฝากได้ครับบัดนี้
อ่ะฝากช่องใบบุญชาแนลเด้อขอบกล้วยพญายไก่คือเก่านั่นล่ะติดตามมุกไฟไปเรื่อยๆเด้อตามมาตัวที่ใช่ก็ใช่จะขึ้นรถมัดจำนี่ละ
ครับ ครับ อืมครับผม
ครับ อ่ะ
เอา
เอาแต่พี่น้อง
นี่แหละพี่น้อง มากระโทกเข้ามาพี่น้อง
ครับ
เปิดแบงค์ไว้ในราคาเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อสำหรับสายอ่าง
งานผู้ใดมักสายอ่าง
อ่าสายอ่างบ่ควรพลาดพี่น้อง สายอ่าง สายอัตลักษณ์ชัดเจนหน้าเขาวงเขาเปิดกว้าง
กินบัดกินยากินยุ่ง
ครับผมเอาพ่อเอา
อืม
สุดท้ายนี้ครับก็มีอย่างไรเนาะครับเนาะอ่า
ครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ กดติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่า ขอคุยพอไกลคือเก่าครับเฮาก็ดีหาตั้งแต่ของดีๆมานำเสนอให้พี่น้องเนาะ
ครับ
อ่า ของดีราคาเกษตรกร ราคาพี่ราคาน้องคือเก่าครับผม
ครับ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ